อิ่มแล้วนอนบ่ลูก <laughs> กินอิ่มแล้วก็นอน หมาน้อย ครับ นี่พ้อกับบ่าวอีสาน บ้านท่าช่วง อยู่ข้างเฮือนครับ มื้อนี้ไปใส่เบ็ดปลาไหลมาครับ บ่าวสอ คนในบ้านนำเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอ่อม บ่แม่นอ่อมครับ หมกเนื้อ เป็นเมนูที่ว่าบ่เคยเฮ็ด บ่มีไผเคยเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่ง ตากใบตองไว้แล้วครับ ตอนนี้ ตำบัดนี้ ตำเครื่องเด้อบัดนี้ ซอยเนื้อก่อน บ่าวอีสานขออนุญาตซอยเนื้อก่อน ซอยตอนน้อยๆ ซอยเสร็จแล้วสิไปตำใส่กับเครื่อง เครื่องแหลกแล้ว ใส่กัน ห่อใส่หมก เมนูแรกครับ เคยเฮ็ดแล้ว บ่เคยเฮ็ด ลองเบิ่งนะว่ามันเป็นจั่งใด คืออ่อม คือลาบปลาไหล บ่ลองบ่รู้ครับ แต่ให้เขาลองมาได้ พอตำเครื่องได้แหลกพอประมาณก็สิใส่หมูไปเลยนะครับ ตำให้มันเข้าเครื่อง บ่แม่นหมูครับ เว้าผิด ใส่เนื้อ <laughs> เนื้องัวครับ ตำเข้าเครื่อง มันสิคือหมกหนูบ่ <laughs> ดีบ่ดีอาจติดใจ อาจได้เฮ็ดกินอีกพู้นแหล้วติ เมนูทดลองครับนี่ หมกเนื้อ ตามด้วยผักเลยครับ ผักของเราสิมีผักชี หอมป้อมครับ แล้วก็ผักอีตู่ครับ ตำเข้าไป ลูกโดดเราสิบ่ตำนะครับ ลูกโดดเอาไว้ก่อน แซ่บๆ ว่าสิหมกใส่หยวกนะครับ แต่ว่ามีผักชีกับหอมป้อมหลายอยู่ ก็เลยบ่ได้หมกใส่ครับ ก็ได้จักสี่หมกอยู่ดอกเนาะ สี่ห่อครับ หมกเนื้อนี่ <laughs> เมนูแรกครับ ขึ้นสองเลยตัวนี้ นี่ครับ ห่อหมก โอ้ บ่แหลมปานใด <laughs> แทงบ่เข้าครับ ไม้ก็อ่อนแต่ว่า <laughs> เอา ฉีกเอา แทงบ่เข้าอีก นี่ครับ หมกแรกของเฮา หมกแรกบ่งามปานใดครับ เดี๋ยวหมกสองจะงาม รอเบิ่งครับ นี่ก็สิประมาณชั่วโมงครึ่งครับ เดี๋ยวสินึ่งประมาณชั่วโมงครึ่ง อันนี้ผมก็ใส่ได้ประมาณ 2 นาทีครับ เบิ่งความหอมของมัน นึ่งได้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับ จะมาเปิดเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด หมกเนื้อครั้งแรกครับผม กลิ่นหอมแฮงเลยครับ ความหอมของน้ำผักมันออกครับ โอ้ หอมคือจั่งหมกไก่หมกหนูนี่ครับ นี่ครับเบิ่ง หมกเนื้อเนาะครับ <laughs> มีน้ำของไอ้ผักของเนื้อออกมาอยู่ครับ สวัสดีครับ มาชิมกันเลยครับวันนี้ นี่ครับ ข้าวเหนียวก่อนฮ้อนครับ ลองเบิ่ง เหนียวนึ่งใหม่ๆครับ มันฮ้อน โอ้ ลูกโดด <laughs> คำแรกเลยครับ โอ้ แซ่บครับ มันจะคล้ายๆหมกหนูมันครับ หมกหนู หมกของป่านี่ไหมครับ แต่มันสิบ่มีกระดูกครับ เพราะมันมีเนื้อ เนื้อล้วนๆ เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ หอมหอมใบตองครับ โอ้ แซ่บอยู่ตัวนี้ ครับ ลูกโดด ข้าวแลงพอดีครับ คำโอเลยครับ หอมขนาดครับ หอมใบตอง บ่คืออ่อมเลยครับ ตอนแรกคิดว่ามันสิเป็นอ่อม <laughs> เป็นหมกใส่ผักชีนะครับ หมกเนื้อ ซอยตอนน้อยๆครับ แล้วก็ตำเข้าเครื่องกัน สุดยอดครับ แล้วแล้วนะครับ หมกเนื้อเฮามื้อนี้ เดี๋ยวจะเอาไปส่งแม่จักหมกไปเลยครับ แม่มันขายของ อ่ะ ปิดท้ายไปคำนี่ครับพี่น้อง เนื้อครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็มากินให้เบิ่งครับ กินซิมแล้ว บอกรสชาตินะครับ ว่ามันคืออิหยัง ตอนแรกผมนึกว่ามันคืออ่อมนั่นแหละครับ <laughs> เพราะว่าผักชีกับเนื้อเนาะ บ่เคยหมกจักเทื่อ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิมีเมนูแปลกๆ มาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่ว่าติดตามบ่าวอีสาน บ้านท่าช่วงครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ อิ่ม อิ่มแล้วย่างบ่ได้เลยบาดนี้ สินอนอย่างเดียว